สาวผู้ดีเลิกปวดเหี่ยวบ่ออก ปวดเหี่ยวแต่บ่ทันออก ย้านผีหลอกบ่ลูก หึ เป็นหยังคือบ่ออกล่ะคะ ไปแม่ กำลังสงสัย เอ๊ะ คือมืดแฮงแท้มื้อนี้ ฝนตกจากมื้อเว็นนี่ มื้อนี้ก็เลยมืดเลย ขึ้นมา นะ ไม่ขึ้น อ่ะ เดิน เดิน Come Come up Come here up scat Yeah Come เอาขึ้นไวบ่เอา Yeah นอนลง นอนลงค่ะ นอนลงได้แล้วลูก เอา นอนได้แล้วมั้ง เอา เอากวนลงไป กวนหม่องนอนนั่นน่ะ กวนลงไป ญาติหม่องนอนแม่ได้บัดนี้ เอา เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เบิ่งเพิ่นเฮ็ด อือ อือ เอา เอา ลื้อลงไป ลื้อคักๆลูก ลื้อเลย ลื้อคักๆ อืม อืม สรุปเบิ่ง สินอนไส เบิ่ง ขึ้นไปเทิงที่นอน เทิงหัวบ่อนพู้น พู้น จักจะนอนไสบัดนี้ เป็นหยังล่ะ ไปซะ เมื่อย ตาย หอบกินแล้ว หอบกินแล้วค่ะ นอนได้แล้วลูก เบิ่ง ซอกหม่องนอนเบิ่งเด้อ สินอนถึงเทิงหัวบ่อนพู้นบัดทีนี้ โอ้ ตายละ โอ้ย เบิ่งแม่เอาผ้าห่มออกให้ เอา เอา นอนค่ะ จะนอนหม่องใด สรุป สรุปนอน นอนเทิงหัวบ่อนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พู้น จองหัวที่นอนเลยพู้นน่ะ เทิงหัวบ่อนแม่พู้น เบิ่ง เบิ่ง แล้วจองที่นอนแม่แล้วแม่นอนไสล่ะบัดนี้ หึ ไปแอบนอนที่นอนเขาแล้วจะให้เขานอนตรงไหนล่ะคะ โอ้ เสย เสย ญาติบ่อนแม่แล้ว <laughs> เจ้าของญาติบ่อนแม่แล้ว จะให้แม่นอนหม่องใดเอา โอ้ ย ผู้ฮ้าย โกนกะดัง ตดกะเหม็น ยังไปนอนเอาพุ้นน่ะ เอาก้นไปใส่เทิงที่หัวที่นอนหัวบ่อนพุ้นน่ะ เบิ่ง บ่คิดว่าเจ้าของตดใส่เขาเหม็นน่ะ โอ้ย นอนปานเจ้าของผู้น้อยเนาะ คักหลาย อืม คือสิว่าเจ้าของผู้น้อยเนาะ ขึ้นไปนอนเทิงหัวบ่อนเลย หมอนเน่าๆ น่ะ หมอนเน่ากับหมาเน่านอนด้วยกันน่ะ โอ้ย ตาย เอ้ยนะ เสยหลับ สบายใจละ หลับแล้วสบายใจคักแล้ว ความสุขของเพิ่น โอ้ย นี่แหละ นี่แหละจ้ะ อยู่นำลูกก็อยู่พอส่ำนี้ล่ะ ตดให้ดมซุมื้อ ทั้งโกนดัง ทั้งตดเหม็น ทั้งขี้ไห้ เบิ่งว่าไห้เพิ่นเฮ็ดตาพุ้น ยุกยิกยุกยิกอยู่พุ้น เบิ่งตาพุ้น นี่แม่ตดเหม็น เพิ่นเด้อ <laughs> อ่า ยามแม่ตดเหม็น ผู้สาวโกนดัง ผู้สาวโกนดังท่วมบ้านท่วมเมือง ขี้ไห้พร้อม ยามมื้อเช้าไห้ขึ้นแตะรถ นี่ นอนหลับฝันดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ